สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อวรนุช นุดล ปัจจุบันเป็นผู้จัดการหน่วยถมทองหนึ่งบริษัท เอ เอ ประกันชีวิตค่ะ รับใช้พระเจ้าอยู่ใน หน่วย ซีเนียโป ซึ่งดูแล ซีเนียโปบีและงานพันธกิจที่สามพรานค่ะ ก่อนอื่นข้าพเจ้าอยากจะขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำข้าพเจ้ามาในคริสตจักรนครปฐมแห่งนี้ ทำให้ข้าพเจ้าได้สร้างชีวิต และได้ผูกพันตัว นะเติบโตขึ้นจากการสร้างของผู้นำและผู้เลี้ยงทำให้ข้าพเจ้ามีส่วนในการรับใช้มากขึ้น และเติบโตผ่านการรับใช้ ทำให้ข้าพเจ้ามีความรักและความผูกพันกับ สมาชิกที่อยู่ภายใต้เสมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน และเมื่อหกปีที่แล้วข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการหาที่ดินที่จะสร้างพระนิเวศแห่งนี้ โดยเราได้เนื้อที่ดินเนื้อที่หกร้อยตารางวาราคา สี่ล้านแปดแสนบาท ซึ่งในขณะนั้นคริสตจักรของเรามีเงินแค่สองล้านบาท หนึ่งปีถัดมาเราถึงชำระเงินทั้งหมดส่วนที่เหลืออีกสองล้านแปดได้ ทำให้ข้าพเจ้าเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ผ่านการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องในคริสตจักรด้วยกัน และผู้นำได้มีความคิดที่จะสร้างพระนิเวศโดยขึ้นโครงการที่ชื่อว่าสานฝัน สองพันสิบห้า โดยให้สมาชิกในคริสตจักรที่ผูกพันตัวได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันตลอดมา และเมื่อปลายปีที่ผ่านมา แบบเป็นของคริสตจักรได้ถูกสร้างขึ้นสำเร็จด้วยงบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ผู้นำจึงได้หนุนใจและท้าทายสมาชิกให้มีส่วนร่วมที่จะเป็นลิเดียโดย ให้สมาชิกเป็นลิเดียกัน ยี่สิบ คน คนละ หนึ่ง ล้านบาท ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจที่จะร่วมเข้าเป็นหนึ่งในยี่สิบนั้นด้วย ต้นปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนื่องจากเป็นไข้เลือดออกถึงสิบหกวันข้าพเจ้าเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าที่ประทานชีวิตใหม่ให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงตัดสินใจถวายทั้งหมดของชีวิตไม่ใช่แค่หนึ่งล้านบาทที่ตัดสินใจให้แก่พระเจ้าเท่านั้นและเมื่อมาถึงวันนี้คริสตจักรเริ่มลงเสาเข็มที่จะสร้างพระนิเวศซึ่งจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากทันทีข้าพเจ้าจึงตัดสินใจที่จะถวายพระเจ้าทั้งหมดในวันนี้ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยข้าพเจ้าตั้งใจไว้ว่าจะถวายไตรมาสละ สองแสน บาทซึ่งจะจบลงในในปีหน้าและเมื่อข้าพเจ้าตัดสินใจที่จะถวายให้แก่พระเจ้าแล้วทำให้เกิดสันติสุขขึ้นในจิตใจขึ้นทันที ทำให้ เหมือนคำที่กล่าวในพระวจนะของพระเจ้าไว้ว่าการให้เป็นเหตุให้เกิดความสุขยิ่งกว่าการรับ ค่ะสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องว่า พระนิเวศของพระเจ้าจะสำเร็จอย่างแน่นอนจากการร่วมแรงร่วมใจกันของเราในคริสตจักรและเมื่อเราทำอย่างเต็มที่และเต็มกำลังเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเราจะไม่ลืมว่าสุดเหยียดของมือมนุษย์คือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า เอเมนค่ะขอบคุณค่ะ